นิยายวาย เรื่อง จีบตามระบบแต่หัวใจไม่ตามแผน
ตอนที่ 7 เพิ่มค่าความชอบของศิลา พอตกเย็นผมแอบแปลกใจเล็กน้อย เพราะศิลาออกมายืนเหมือนรอใครสักคนที่หน้าทางออกเมื่อเดินเข้าไปถามก็ยิ่งตกใจ อ้าวศิลายังไม่กลับหรออีกฝ่ายหันมามองผมก่อนสีหน้าที่ดูเฉยชามาตลอดจะดูอ่อนลงเล็กน้อย นายยืนรอใครอยู่อะ ผมถามพลางหันไปมองด้านหลังอีกทีแต่ก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายรอใครจึงหันกลับมารอคำตอบจากเจ้าตัวแทน รอนายนั่นแหละไปกันเถอะคำตอบของเขาทำผมอึ้งไปชั่วขณะนี้เจ้าก้อนศิลามายืนรอผมงั้นหรอทำไมเกิดอะไรขึ้น นี่อาจเป็นสัญญาณที่ดีต่อ host ในการทำภารกิจต่อไปเสียงระบบดังขึ้นอีกครั้งแต่ผมรับรู้ได้ถึงความตื่นเต้นของมันในน้ำเสียงที่เคยเย็นชา ฉันรู้แล้วน่าผมตอบก่อนจะรีบสาวเท้าตามไปเดินข้างๆของศิลาหายากนะเนี่ยว่าแต่ทำไมถึงได้อยากเดินกลับบ้านพร้อมเราล่ะ ศิลาหยุดเดินเล็กน้อยหันหน้ามาทางผมพร้อมกับสายตาที่อ่านไม่ออกเหมือนทุกครั้งแต่กลับให้ความรู้สึกต่างออกไปมันเหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในแววตานั้น ก็แค่คิดว่าถ้านายเดินกลับคนเดียวอาจจะซุ่มซ่ามหกล้มได้แผลอีกศิลาพูดพลางยักไหล่เหมือนไม่ใส่ใจแต่คำพูดนั้นกลับทำให้ผมรู้สึกว่าเขาโกหก เราไม่ได้ซุ่มซ่ามขนาดนั้นสักหน่อยผมพึมพำเบาๆแต่ก็อดยิ้มไม่ได้หรือว่านายกำลังเป็นห่วงเราผมพูดพลางทำหน้าทะเลน เพ้อเจ้อเขาตอบห้วนๆแต่หูแดงๆของเขาทำให้ผมหยุดยิ้มไม่ได้ ระหว่างทางเดินกลับบ้านความเงียบเข้ามาแทนที่บทสนทนาเล็กๆนั้นผมพยายามชวนคุยแต่ศิลาก็ยังคงตอบสั้นๆเหมือนเดิมจนกระทั่งถึงทางแยก งั้นไว้พรุ่งนี้เจอกันที่โรงเรียนนะ นายเองก็เดินกลับบ้านดีๆล่ะ นายเองก็เหมือนกันเขาตอบกลับก่อนจะเดินแยกไปอีกทางจนเริ่มไกลออกไป ผมเห็นเพียงเงาหลังของเขาในแสงยามเย็นที่กำลังจางลง เมื่อเดินมาถึงบ้านผมยังคงคิดถึงสีหน้าของศิลาและคำพูดของเขาถ้าให้พูดตรงๆศิลาคือคนที่เข้าใจยากที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอเขาเป็นคนเงียบไม่ชอบสุงสิงกับใครแต่กลับมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกอยากเข้าไปใกล้ host ดูจะรู้สึกสนใจศิลามากเป็นพิเศษหรือว่า host จะระบบพูดขึ้นทันทีที่ผมวางกระเป๋าลง เปล่าซะหน่อยผมปฏิเสธเสียงแข็งแต่หัวใจก็เต้นแรงขึ้นเล็กน้อยเมื่อคิดถึงรอยยิ้มบางๆที่ศิลาแอบซ่อนเอาไว้ โอ้ host แน่ใจหรอระบบยังคงถามอย่างสงสัย เลิกพูดเรื่องอื่นแล้วเอารางวัลของฉันมาได้แล้วผมพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้าระบบชอบเผือกโดยการถามถึงของรางวัลเป็นไปอย่างที่คิดเมื่อผมพูดเรื่องนี้ขึ้นมาระบบก็เปลี่ยนไปเป็นโหมดจริงจังดั่งเดิม ของรางวัลในภารกิจนี้มี1เพิ่มรอบในการเช็คค่าความชอบของตัวละครหลักได้เพิ่มขึ้นจากวันละ1ครั้งเป็น2ครั้งต่อวัน2รับรู้ข้อมูลของตัวละครหลักได้เพิ่มอีก1บท host ได้โปรดกดรับของรางวัล ผมไม่รอช้ารีบกดรับของรางวัลผ่านหน้าต่างระบบที่ปรากฏขึ้นตรงหน้าทันทีที่กดยืนยันเสียงของระบบก็แจ้งเตือนขึ้นมาอีกครั้ง การอัปเดตเสร็จสิ้น host สามารถใช้ฟังก์ชันใหม่ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้โชคดีภารกิจต่อไประบบจะแจ้งรายละเอียดใหม่ภายในวันพรุ่งนี้ ผมมองไปที่หน้าต่างระบบสัญลักษณ์รูปหัวใจเล็กๆพร้อมข้อความเช็คค่าความชอบผมยิ้มกริ่มรู้สึกอยากรู้ว่าศิลาจะมีค่าความขอบต่อผมตาก 10% ตอนนี้จะเพิ่มมาเท่าไหร่กัน ขอดูค่าความชอบของศิลาผมพูดกับตัวเองก่อนจะกดที่ไอคอนหัวใจหน้าจอระบบแสดงผลทันทีตัวละครศิลา ค่าความชอบปัจจุบัน 26% สถานะเป็นมิตรเล็กน้อยยังไม่ยอมรับสนิทใจ อ้าวค่าความชอบยังไม่ถึงครึ่งเลยหรอผมพึมพำเบาๆรู้สึกผิดหวังนิดหน่อยแต่ก็แอบดีใจที่มันยังเพิ่มขึ้น นั่นไงระบบว่าแล้ว host สนใจศิลาจริงๆใช่ไหมระบบโผล่มาแซวอีกครั้งผมยู่หน้าใส่หน้าจอที่ไม่มีตัวตนของมันให้มองแต่ยังคงแย้งกลับ สนใจอะไรกันล่ะฉันก็แค่ลองเช็คดูเฉยๆ หืมงั้นทำไมต้องรีบดูเป็นคนแรกเลยล่ะระบบพูดด้วยน้ำเสียงล้อเลียน ฉันจะนอนแล้วไปไกลๆเลยนะผมรีบตัดบทก่อนจะเดินไปทิ้งตัวลงบนเตียงพยายามไม่คิดถึงเรื่องของศิลาแต่ภาพหูแดงๆของเขากลับลอยเข้ามาในหัวอีกจนได้ พรุ่งนี้จะชวนเขาคุยอะไรดีนะดูซิว่าคราวนี้ค่าความชอบจะขยับขึ้นอีกไหม เช้าวันต่อมาผมยังคงทำกิจวัตรประจำวันเหมือนเดิม ขณะที่ระบบคู่หูผู้เพียบพร้อมของผมก็ทำหน้าที่อย่างขยันขันแข็งด้วยการเริ่มต้นรายงานรายละเอียดของภารกิจใหม่ให้ฟัง อรุณสวัสดิ์โหดเสียงระบบดังขึ้นอย่างแจ่มใสผิดปกติผมทำเพียงตอบรับเบาๆภารกิจวันนี้คืออะไร ผมถามกลับพร้อมดูความเรียบร้อยของตนเองผ่านกระจก รายงานภารกิจระบบเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ เพิ่มค่าความชอบของตัวละครเป้าหมายศิลาให้ถึง 60% ภายในระยะเวลา1สัปดาห์รางวัลของภารกิจคือ 1. เพิ่มจำนวนครั้งที่สามารถเช็คค่าความชอบของเป้าหมายในแต่ละวันขึ้นอีก1ครั้งต่อวัน 2. ได้รับข้อมูลเนื้อหาเพิ่มเติมของเกมอีก1ส่วน 3. ความสามารถในการรับรู้ความคิดของเป้าหมายที่เลือกไว้ได้1ครั้งต่อวันหากภารกิจล้มเหลว host จะถูกลงโทษด้วยสายฟ้า host โปรดระมัดระวังด้วย ผมแอบรู้สึกแปลกใจที่คราวนี้ระบบให้เวลาผมนานขึ้นแถมยังให้รางวัลในครั้งนี้ถึง3อย่างไหนจะบอกถึงบทลงโทษที่จะได้รับเมื่อทำภารกิจล้มเหลวอีกด้วย ถ้าเทียบกับแต่ก่อนที่ระบบทำเพียงบอกข้อมูลคร่าวๆเท่านั้นดูเหมือนครั้งนี้ระบบจะจริงจังกว่าเดิมแต่บทลงโทษที่ระบบบอกมาก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆสายฟ้าเลยหรอผมพึมพำเบาๆจินตนาการถึงตัวเองที่อาจโดนไฟฟ้าช็อตเล่นเอาขนลุกซู่ host ไม่ต้องกังวลถ้าทำภารกิจสำเร็จบทลงโทษก็จะไม่มีผลระบบตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยเหมือนกำลังลูบหลังปลอบผมแต่ในใจผมกลับรู้สึกว่าเจ้าระบบนี้กำลังยิ้มสะใจ เอาเถอะฉันไม่พลาดหรอกและสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกสนใจมากที่สุดคงหนีไม่พ้นข้อสุดท้ายในรางวัล สามารถรับรู้ความคิดของเป้าหมายได้1ครั้งต่อวัน เพียงแค่อ่านคำอธิบายผมก็รู้สึกเหมือนตัวเองได้อาวุธลับการที่ต้องคอยเดาว่าศิลาคิดอะไรหรือกังวลว่าอาจทำอะไรผิดโดยไม่รู้ตัวเป็นเรื่องที่ทำให้ผมกดดันมาตลอด ถ้าหากมีความสามารถนี้ติดตัวทุกอย่างจะง่ายขึ้นมาก รู้สึกเหมือนได้อาวุธใหม่สำหรับช่วยทำภารกิจจึงทำให้ผมยิ้มล่าอย่างยากจะควบคุม ดูเหมือน host จะรู้สึกตื่นเต้นกับรางวัลในครั้งนี้ไม่น้อยเลยระบบทักทายด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ห์ ก็นิดหน่อยผมตอบกลับพลางยิ้มกว้างจนยากจะซ่อนงั้นก็เริ่มภารกิจวันนี้กันเลย ผมเดินออกจากบ้านด้วยความตั้งใจเต็มเปี่ยมพร้อมกับเป้าหมายที่ชัดเจนในใจว่าวันนี้จะต้องทำคะแนนให้ได้มากที่สุด เมื่อถึงโรงเรียนศิลาเหมือนจะมาเช้ากว่าปกติอีกแล้ว ผมเห็นเขานั่งอยู่ที่มุมโต๊ะในห้องเรียนท่าทางเหมือนเดิมเงียบและไม่สนใจใครผมลังเลอยู่นิดหน่อยก่อนจะเดินไปทัก อรุณสวัสดิ์ศิลาเมื่อวานกลับบ้านปลอดภัยดีใช่ไหม ผมถามด้วยน้ำเสียงสดใสหวังให้การเริ่มต้นของเราดูเป็นธรรมชาติ เขาเงยหน้าขึ้นจากหนังสือพลางพยักหน้าตอบสั้นๆอืมค่าความชอบบวก 1% เสียงระบบดังขึ้นในหัวผมแอบยิ้มเล็กๆกับความสำเร็จเล็กน้อยแม้เพียงคำตอบธรรมดาธรรมดาก็ช่วยเพิ่มคะแนนได้ นายอ่านอะไรอยู่หรอผมพยายามชวนคุยต่อ ศิลาชูปกหนังสือขึ้นให้ดูหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของประเทศประเทศหนึ่ง อ้อแต่ก่อนเราเคยอ่านอยู่นะนายชอบอ่านแนวนี้หรอผมแกล้งทำเป็นตื่นเต้นทั้งที่ไม่เคยอ่านเลยสักหน้า ก็นิดหน่อยเขาตอบสั้นเหมือนเดิม แต่ผมสังเกตเห็นมุมปากของเขายกขึ้นเล็กน้อยค่าความชอบบวก 2% โฮสต์กำลังทำได้ดีอย่าหยุดละระบบกระซิบเตือนในหัว ว่าแต่เที่ยงไปกินข้าวด้วยกันอีกป่ะ ผมถามพลางยิ้มกว้าง ครั้งนี้ศิลาหันมามองผมเต็มตาก่อนจะพูดช้าๆหวังว่าคงไม่ใช่ขนมปังแบบคราวที่แล้วหรอกนะ ผมยิ้มตอบคราวนี้กินข้าวแน่นอนเรารับรองเลยถึงแม้บทสนทนาจะสั้นและเป็นไปแบบเรียบง่ายแต่ผมรู้สึกได้ว่ากำแพงของศิลาเริ่มลดน้อยลง ค่าความชอบบวก 4% รวมกับค่าความชอบที่มีอยู่ได้ 33% ใกล้ถึงเป้าที่กำหนดโฮสต์โปรดรักษาสถิติเอาไว้ แค่เริ่มต้นก็เพิ่มมาหลายเปอร์เซ็นต์แล้ววันนี้ผมต้องทำให้ถึง 40% ให้ได้ผมคิดในใจอย่างมุ่งมั่นพร้อมกับยิ้มกว้างเมื่อรู้ว่าทุกอย่างเริ่มไปได้ดี ในขณะที่กำลังเพ้อฝันถึงแผนการต่อไปเสียงออดเริ่มคาบเรียนก็ดังขึ้นพอดี งั้นเราไปก่อนดีกว่าแล้วเจอกันตอนเที่ยง ศิลาตอบสั้นๆก่อนก้มหน้ากลับไปที่หนังสือ ผมเดินออกจากห้องของศิลาพร้อมพลังใจเต็มเปี่ยมสำหรับภารกิจในวันนี้ คล้อยหลังของเรที่เดินออกไปพร้อมท่าทางร่าเริงศิลายังคงนั่งนิ่งอยู่กับที่แต่ในขณะที่มือจับหน้าหนังสืออยู่เขากลับเงยหน้าขึ้นมองตามแผ่นหลังของเรที่ลับไปด้วยสายตาที่อ่านไม่ออกริมฝีปากที่มักเรียบนิ่งยกยิ้มน้อยๆโดยที่เขาก็ไม่ทันรู้ตัว ตอนที่ 8 ชวนศิลาเข้าบ้าน หลังจากวันที่ระบบประกาศภารกิจก็ผ่านมา 5 วันแล้วผมยังคงทำกิจวัตรดั้งเดิมคือการชวนศิลาคุยไม่ก็ชวนไปกินข้าวด้วยกันแล้วก็เดินกลับบ้านพร้อมกันจนกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
จบคลิปแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ